ย้อนไปเมื่อเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเป็นช่วงที่บอมกำลังเตรียมตัวสอบ midterm อยู่พอดีเลย ทุกอย่างมันดูปกติดี แต่บอมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ ก็คือหิวน้ำตลอดเวลา แล้วก็กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม พอสอบเสร็จปุ๊บบอมมาชั่งน้ำหนักอีกที น้ำหนักบอมหายไป เจ็ด โล ก็คือรีบไปตรวจเลือดเลยครับ มาถึงเช้าวันจันทร์บอมก็ได้รับผลเลือด แล้วก็รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะครับ คุณหมอก็ให้นัดพบเป็นแพทย์เฉพาะทางไปวันพฤหัส แต่ว่าเช้าวันอังคารมาเนี่ยก็ไม่ทันแล้วนะครับปรากฏว่าตอนนั้นน้ำตาลในเลือดบอมสูงมากจนเลือดบอมเป็นกรดแล้ว แล้วก็คือต้องเข้า ไอ ซี ยู ไปเลยนะครับวันอังคาร ตอนนั้นก็อยู่ใน ไอ ซี ยู ไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็นอน admit อีก ห้า วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกเลย แล้วคำถามที่ทุกคนอาจจะกำลังคิดอยู่ในหัว แล้วคำถามที่บอมเจอบ่อยๆเนี่ยก็คือเฮ้ยบอมมึงกินของหวานเยอะวะ กินน้ำตาลเยอะถึงเป็นเบาหวาน ก็คือไม่ใช่นะครับ เบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นโรคทางพันธุกรรมนะก็คือเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันของร่างกายบอมเนี่ยไปทำลายเซลล์ในตับอ่อนที่ผลิตอินซูลิน ร่างกายบอมก็เลยผลิตอินซูลินไม่ได้นะ ไอ้เจ้าอินซูลินเนี่ยมันก็มีหน้าที่ในการดึงน้ำตาลจากในเส้นเลือดเข้าไปในร่างกายนะครับ พอบอมไม่มีอินซูลินเนี่ยมันก็เลยไม่มีตัวที่ดึงน้ำตาลจากในเส้นเลือดเข้ามาในร่างกายนะ เลยทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสะสมสะสมไปเรื่อยๆจนน้ำตาลสูงเลยนะครับ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วต้องทำยังไง ก็พอไม่มีอินซูลินเราก็ต้องฉีดอินซูลินเข้าไปดิครับ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการรักษาของเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะครับ วิธีการทำให้มันหายไปเลยเนี่ยมันก็ยังไม่มีนะครับ ก็คือมันเป็น chronic disease หรือว่าเป็นโรคที่เป็นตลอดชีวิตนะครับ พอพูดถึงต้องฉีดอินซูลินเนี่ยก็มาถึงของชิ้นแรกที่ติดอยู่บนตัวบอมนะครับ ก็คือจะเป็นนี่จะเป็น insulin pump นะครับ <laughs> เห็นเปล่า จะติดอยู่ที่หน้าท้องนะครับ ก็คือตามชื่อเลยครับ จะเป็นเครื่องที่คอยปั๊มน้ำยาอินซูลินเข้าไปในร่างกายบอมเรื่อยๆนะ มันจะเป็นท่อติดเข้าไปตรงหน้าท้องนะ ไอ้ตรงตัวเครื่องเนี่ยมันก็คือจะมีที่หนีบแบบนี้นะครับ ก็คือเอาไว้หนีบกับขอบกางเกงหรือว่าขอบกางเกงในนะครับ เวลาที่บอมอยากซ่อน ไอ้นี้เนี่ยก็คือต้องติดตัวไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ยกเว้นตอนแบบอาบน้ำหรือว่าตอนที่ต้องการทำกิจกรรมอะไรที่แบบมีอันนี้แล้วมันทำไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถดึงถอดออกจากตัวออกมาได้ ไอ้น้ำยาอินซูลินจากปั๊มเนี่ยมันก็คือจะค่อยๆปล่อยเข้าไปในร่างกายทีละน้อยทีละน้อยตลอดทั้งวันนะครับ แต่อีกช่วงเวลาหนึ่งที่เราต้องฉีดเข้าไปเป็นโดสเลยเนี่ยก็คือช่วงก่อนกินอาหารหรือว่าช่วงก่อนมื้ออาหารนะครับ ก็คือช่วงกินเนี่ยจะเป็นช่วงที่เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำตาลมันจะต้องขึ้นไปใช่ไหมครับ เวลาเรากินอะไรเข้าไปก็คือต้องฉีดก่อนแล้วก็กินมื้ออาหารนั้นไปนะครับ ก็คือจะมาถึงคำถามที่สองที่บอมก็เจอบ่อยเหมือนกันก็คือเฮ้ยเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งอย่างนี้เนี่ยก็คือกินน้ำตาลไม่ได้เลยกินของหวานไม่ได้เลยดิต้องคุมอาหารอะไรหรือเปล่าก็คำตอบจริงๆก็คือมันไม่จำเป็นนะครับคือเราสามารถฉีดอินซูลินในจำนวน unit ที่มากขึ้นเพื่อควบคุมอาหารที่เราอยากกินมากขึ้นหรือว่าหวานขึ้นได้นะครับก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยอยากแค่ควบคุมน้ำตาลให้อยู่ใน range ที่ปกติได้ แต่ก็คือไม่ใช่ว่าบอมสามารถกินไอติม สิบ ถ้วยแล้วก็ฉีดอินซูลิน ร้อย unit ได้เลยนะครับ มันก็ยังมีผลทางสุขภาพตามมาอยู่ดีนะครับเป็นคนปกติเลย หรือว่ามันอาจจะทำให้บอม sensitive กับอินซูลินน้อยลง หรือว่าหมายความว่าบอมต้องฉีดอินซูลินมากขึ้นเพื่อควบคุมปริมาณอาหารเท่าเดิมนะครับ หรือว่าก็คือโรคเบาหวานชนิดที่สองที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว ก็คือเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดขึ้นจากไลฟ์สไตล์นะครับ ก็คือเรากินของหวานเยอะ กินอาหารเยอะ ร่างกายก็ผลิตอินซูลินออกมาเยอะ แล้วพอระดับอินซูลินมันสูงไปเรื่อยๆ แล้วก็รักษาระดับนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ร่างกายมันก็ตอบสนองกับอินซูลินไม่ได้ดีเท่าเดิมนะครับ มันก็คือจะทำให้น้ำตาลเราสูงตามไปด้วย แล้วทีนี้พอพูดถึงระดับน้ำตาลที่มันมีสูงหรือว่ามันมีต่ำด้วยนะครับ เดี๋ยวบอมอธิบายให้ฟัง คำถามต่อไปเนี่ยก็คือจะรู้ได้ยังไงว่าระดับน้ำตาลเรามันสูงหรือว่ามันต่ำนะครับ ก็คือจะเป็นของที่ติดตัวอันต่อไปนะครับ อันนี้หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วก็ถามกันในคอมเมนต์มาเยอะมากผมก็ไม่ได้ตอบสักทีเดี๋ยวมาตอบนะครับ ก็คือจะเป็นไอตัวนี้ครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่ที่แขนบอมนะฮะ จะเป็นก้อนกลมๆสีขาวอันนี้เลย ไอ้เจ้าเซ็นเซอร์นี้ที่ติดอยู่ที่แขนเนี่ยมันก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำตาลในเลือดแบบต่อเนื่องนะครับ หรือว่าเรียกว่า cgm นั่นเอง อันนี้ผมใช้เป็นของ Abbott นะครับ เป็นรุ่น freestyle libre รุ่นที่ หนึ่ง วิธีใช้เนี่ยก็คือจะมีเครื่องนี้นะครับ จะเป็นเครื่องสแกน อ่ะเดี๋ยวผมกดปุ่มหนึ่งอ่า เครื่องมันจะเปิดขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็แค่เอาไปสแกนที่แขนอย่างนี้ แล้วเราก็จะเห็นกราฟระดับน้ำตาลในเลือดปัจจุบันของเรานะครับ มันจะมีภูเขาอยู่อันนึงนะฮะ เห็นไหม อันนี้เป็นมื้อเช้าที่บอมเพิ่งกินไปนะครับ โดยอย่างที่บอมบอกไปเนี่ยวิธีการดูแลรักษาตัวเองของผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยก็คือแค่รักษาระดับน้ำตาลให้มันอยู่ในเส้นสีฟ้านะฮะ ก็คือถ้าอยู่ในช่องนั้นเนี่ยก็คือโอเคแล้ว คือมันเหมือนเล่นเกม Flappy Bird เลยทุกคน ก็คือก่อนอาหารเนี่ยบอมก็คือจะฉีดยาเข้าไปใช่ไหมครับ แต่บางทีมันก็คำนวณได้ไม่ตรง น้ำตาลมันก็สูงไป พอสูงปุ๊บบอมก็คือต้องฉีดแบบหนึ่ง unit หรือว่าสอง unit เพื่อแก้น้ำตาลสูงนะครับ ก็คือให้มันลงมา แต่ว่าพอมันลงมาปุ๊บมันจะต่ำเกินไปครับ พอต่ำเกินไปเราก็คือต้องรีบกินน้ำส้ม หรือว่าต้องกินอะไรหวานๆเข้าไป เพื่อให้น้ำตาลเราไม่ต่ำนะครับ ชีวิตประจำวันของบอมเนี่ยก็คือจะเป็นการเลี้ยงระดับเส้นกราฟเนี่ยไม่ให้สูงหรือว่าไม่ให้ต่ำเกินไปนะครับ ด้วยการฉีดยาหรือว่าการกินน้ำส้ม อันนี้ก็ถึงเวลาอาหารของมันพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าในแต่ละมื้อก่อนกินทุกครั้งเนี่ยบอมต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็คืออาหารกลางวันของบอมนะครับ ก็คือสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยเนี่ยก็คือการนับ carb หรือว่านับอาหารออกมานะครับ มื้อนี้เนี่ยบอมนับได้ประมาณ สี่สิบห้ากรัมนะครับคาร์โบไฮเดรต โดยเราจะนับแค่คาร์โบไฮเดรตเท่านั้นนะครับ ก็คืออย่างพวกเส้น พวกแป้งห่อเกี๊ยวอะไรพวกนี้นะครับ พวกเนื้อเป็ดหรือว่าเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือจะไม่นับ แล้วก็คืออย่างเช่น Pepsi Max อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่มีน้ำตาลก็คือไม่ต้องนับรวมเลย อันนี้เนี่ยมื้อนี้ก็คือจะประมาณ สี่สิบห้ากรัม ต่อไปขั้นตอนที่สองเนี่ยก็คือการวัดระดับน้ำตาลปัจจุบันนะครับ ก็คือจะสแกนไอเซนเซอร์ที่บอมเพิ่งโชว์ทุกคนไปเลยนะครับ ก็คือน้ำตาลตอนนี้เนี่ยมันประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็ลืมบอกไปว่ามันสามารถสแกนได้ด้วย เอ็น เอฟ ซี บนโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ทีนี้พอเรารู้จำนวนกรัมของคาร์โบไฮเดรตในอาหารที่เรากำลังจะกิน แล้วก็น้ำตาลปัจจุบันแล้วเนี่ย เราก็มาทำการกดที่เครื่อง insulin pump นะครับ เวลาใช้งานมันก็คือจะมีให้ input ทั้งสองอย่างเลยนะครับ อย่างแรกก็คือระดับน้ำตาลปัจจุบัน ไอ้ เจ็ดจุดหนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยมันก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ มันก็คือจะต้องแปลงหน่วยนิดนึงอ่านี้ หนึ่งร้อยสามสิบ มองกดโอเค หลังจากนั้นเราก็ input จำนวนอาหารที่เราต้องกินไปก็คือประมาณ สี่สิบห้ากรัมนะครับ ที่บอมบอกไปเมื่อกี้ แล้วจริงๆถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามัน สี่สิบห้ากรัม ก็คือใช้ประสบการณ์เอานะครับ พอทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็ดูด้วยสายตาก็พอรู้เลยนะครับ ว่ามันมีคาร์โบไฮเดรตประมาณกี่กรัม เสร็จแล้วก็คือจะขึ้นมาว่าจำนวน unit อินซูลินที่เราต้องฉีดเข้าไปเนี่ยเท่าไหร่ พอเรากดโอเคปุ๊บ อ่ะ ทีนี้มันก็คือเริ่มไหลแล้วฮะเริ่มยาเนี่ยมันก็คือจะผ่านท่อเข้าไปในหน้าท้องบอมที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับอ่ะพอเรากดให้ยามาฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็แค่ตั้งเวลา สิบห้า นาทีนะครับ ก็คือจะเป็นระยะเวลาที่ยามันจะทำงานนะครับ พอดีกับอาหารที่เรากินไป ก็ตอนนี้ก็คือรอนะฮะ แต่นี้ก็คือบอมมาทำให้ดูเฉยๆนะครับ ก็คือไม่ได้รอ สิบห้า นาทีให้อาหารมันเย็นนะครับ ปกติบอมก็คือจะ กดตั้งแต่ตอนที่เราบอมสั่งอาหาร หรือว่าตอนที่บอมรู้ว่าอีกสิบห้านาทีผมจะได้กินอาหารแน่ๆ ก็คือกดไว้ก่อนเลยนะครับ พอแบบหมดสิบห้านาทีหรือว่าเหลือเวลานิดนึงเนี่ยก็คือได้กินทันทีนะครับ แต่ว่าทางไอ้เจ้า insulin pump แล้วก็ cgm ที่ติดอยู่ที่แขนบอมเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้ป่วยหวานทุกคนที่ต้องติดนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้บอมก็ไม่ได้ใช้ทาง insulin pump แล้วก็ไม่ได้ใช้ทางเจ้า cgm นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชันการดูแลตัวเองที่มันไฮเทคขึ้นมาหน่อย ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ insulin pump เราก็คือสามารถใช้เป็นปากกาอย่างนี้แทนได้นะครับ มันก็คือจะมียาอยู่ข้างในหลอด แล้วก็เป็นเข็มอย่างนี้เลย แล้วเราก็หมุนตาม unit แล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับที่หน้าท้องเหมือนกัน อันนี้เนี่ยมันก็คือจะสะดวกน้อยกว่า insulin pump หน่อยแต่ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือต้องคอยฉีดก่อนอาหารทุกมื้อ แล้วก็ต้องคอยฉีดก่อนนอนอีกหนึ่งอันเป็นยาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเปลี่ยนมาใช้เป็น insulin pump อันนี้เนี่ยมันก็สะดวกขึ้นนิดหน่อยไอตัวอันนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนทุกๆ สาม วัน แทนที่จะต้องควักออกมาฉีดทุกๆ มื้อนะครับก็คือ สาม ครั้งต่อวัน หรือว่าถ้าเป็นการมอนิเตอร์ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยแทนที่จะใช้เป็น cgm ที่เราสามารถดูน้ำตาลในเลือดได้ตลอดเนี่ยเราก็คือสามารถใช้เป็นการเจาะปลายนิ้วแทนได้ครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือสามารถดูได้แค่ตอนนั้นเราน้ำตาลเท่าไหร่นะครับ เราไม่สามารถเห็นเทรนด์หรือว่าไม่ได้สามารถเห็นประวัติการแบบขึ้นลงของน้ำตาลในเลือดของเราได้เหมือนกับ cgm นะครับสำหรับใครที่เป็นแก๊งเบาหวาน type วันเหมือนบอมเนี่ยก็คือบอมแนะนำได้เลยนะครับ cgm ผมว่าติดแล้วแบบชีวิตดีขึ้นมากอะแต่ว่า insulin pump เนี่ยก็คืออาจจะดูตามความเหมาะสม อันนี้บอมก็คิดว่า cgm เนี่ยสำคัญกว่า insulin pump นะครับ อันนี้เนี่ยมันเอาไว้มอนิเตอร์ดูได้เลยว่าเราจะสูงหรือยังหรือว่าเราจะต่ำหรือยังนะครับแล้วก็คือสามารถดูแลตัวเองได้แบบทันควันนะ แล้วทีนี้อย่างที่เห็นในชีวิตประจำวันของบอมนะครับ ก็คือชีวิตบอมก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ แต่ว่ามันก็มีส่วนหนึ่งของบอมที่บอมรู้สึกว่าบอมดีใจนะ ที่ได้มาเป็นเบาหวาน type วัน คือพูดตรงๆเลยมันทำให้บอมรู้สึกแบบ appreciate ชีวิตขึ้นมากเลยอะคือตอนที่บอมเป็นแรกๆอย่างเงี้ยบอมก็คือแบบรู้สึกแบบโอ้ย น่าจะกินพิซซ่า <laughs> ตอนนั้นให้เต็มที่กว่านี้นี่แบบไอ้พาสต้านั้นที่อร่อยอร่อยแบบทำไมเราไม่กินให้เยอะกว่านั้น แต่ผมก็มาคิดได้นะครับว่าเออตอนนั้นอะถึงแม้ว่าเราจะกินพิซซ่าไปอีกกี่ถาดกินพาสต้าไปอีกกี่ถาด มันก็ไม่มีวันพอนะครับ สิ่งที่เราทำให้รู้สึกว่าแบบเราแบบเติมเต็มเนี่ยมันก็คือการที่เรา grateful ตอนที่เรากินนะแบบ appreciate ทุกเส้นพาสต้าทุกคำที่เราได้กัดไป แล้วก็คือมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในตอนนั้นๆนะครับ ก็คือถ้ากลับไปทำอย่างนั้นได้ก็คงจะดี แต่ว่าที่ดีกว่านั้นเนี่ยก็คือเรามาเริ่มทำตอนนี้นะครับ ทุกครั้งที่เรามองออกไปเห็นวิวสวยๆ หรือว่าเห็นแสงแดดส่องออกมาเนี่ยก็คือคิดไว้นะครับว่าเอ้ย เดือนหน้าปีหน้าหรือว่าแบบในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าตาเราอาจจะบอดก็ได้ ก็คือมันเป็น possibility จริงๆนะครับ หรือว่าแบบเราอาจจะโดนตัดขาก็ได้ แล้วก็คือจะออกกำลังกายให้เต็มที่วันนี้ที่สุดจะวิ่งให้แบบเต็มที่ที่สุดวันนี้ แล้วก็ appreciate ทุกก้าวของตัวเองนะฮะเพราะไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นการได้ยินการเดินได้การมีแขนให้หยิบจับเนี่ยพรุ่งนี้มันอาจจะโดนเอาไปจากเราก็ได้เหมือนกับที่บอม <laughs> โดนเอา ability การผลิตอินซูลินไปเมื่อตอนที่บอม diagnose เป็นเบาหวาน type วันนะครับ มันก็คือไม่มีอะไรแน่นอนเราสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือแค่ grateful กับสิ่งที่เรามีในตอนนี้นะครับ ก็คือร่างกายเราสามารถฟังก์ชันได้เนี่ยก็คือแบบโชคดีมากๆแล้วนะครับเชื่อพูดรู้เรื่องหรือเปล่าวะแต่ก็คือประมาณนั้นนะครับ ก็คือ สู้ๆต่อไปครับกับชีวิตทุกคนแล้วก็ happy กับวันนี้ให้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ